ซื้อสลากออมสินพิเศษ 2 ปี 13 ล้านบาท การันตีถูกรางวัลทุกงวดรวมผลตอบแทน 412,100 บาทนะครับ ตัวเลขนี้มาจากไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ และถูกรางวัลอะไรมาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เรามาดูรายละเอียดหลักเกณฑ์ของสลากออมสินพิเศษ 2 ปี ระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม 2568 เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท อายุของสลากมีโอกาสถูกรางวัลถึง 2 ปีนะครับ สิทธิ์การถูกรางวัล 24 ครั้งด้วยกัน หน่วยละ 100 บาทนะครับ เมื่อฝากครบ 2 ปีจะได้รับดอกเบี้ย 1 บาทต่อหน่วยนะครับ โดยประมาณร้อยละ 0.5 ต่อปี อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝาก 1. ฝากไม่ครบ 6 เดือนหักส่วนลด 2 บาทต่อหน่วยฝากไม่ครบ 2 ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน การออกรางวัลนะครับ ออกรางวัลทุกวันที่ 1 ของเดือนยกเว้นเดือนมกราคมและพฤษภาคมจะออกรางวัลวันที่ 29 ธันวาคมและ 2 พฤษภาคม 25 ของทุก ปีนะครับ หยุดจำหน่ายในวันที่ออกรางวัลนะครับ การรับรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับในวันถัดไปหลังวันออกรางวัล การรับเงินนะครับ โอนเงิน รางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับในวันถัดไปหลังวันออกรางวัล เงื่อนไขหลักนะครับ หาก 1 หากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัลก็ควรที่จะดำเนินการนะครับหลังวันที่ออกรางวัลแล้วเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล 2. ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุ และเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากนะครับ 3. ต้องสมัครใช้บริการ My Mobile Banking นะครับหรือแอป MyMo สามารถทำรายการฝากถอนนะครับผ่านบริการ Mobile Banking MyMo ได้นะครับ 4. ไม่รับฝากบัญชีร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ 5. ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารออมสินหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจนะครับอัยการและประกันตัวในจำเลยในชั้นศาลหรือหลักประกันการออกหนังสือค้ำประกัน สลากครบอายุนะครับโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ เงินรางวัลนะครับรางวัลที่ 1จำนวน ครั้งที่ออกรางวัลคือ 1 ครั้ง รางวัลละ 30 ล้านบาท รางวัลที่ 2จำนวนครั้งที่ออกรางวัลคือ 1 ครั้งนะครับรางวัลละ 1 ล้านบาท รางวัลที่ 3จำนวนครั้งที่ออกรางวัล 5 ครั้ง รางวัลละ 10,000 บาท รางวัลที่ 4จำนวนครั้งที่ออกรางวัล 10 ครั้ง รางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่ 5จำนวนครั้งที่ออกรางวัล 15 ครั้ง รางวัลละ 1,000 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัวจำนวนครั้งที่ออกรางวัล 1 ครั้ง รางวัลละ 800 บาท กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่ 1 และรางวัลที่ 2 เท่านั้นนะครับระยะเวลาการฝาก 2 ปีนะครับดอกเบี้ย 1 บาทต่อหน่วยนะครับอัตราดอกเบี้ย 0.5% ต่อปีถอนคืนจะได้ 101 บาทนะครับการออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากออมสินพิเศษ 2 ปีณธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่ 1 ของเดือนโดยทำการถ่ายทอดนะครับผ่าน Facebook Live นะครับหรือ9 Facebook Live 9 MCOT นะครับ ตั้งแต่เวลา 10:30 น.ถึง 11:10 น.นั่นเองนะครับซื้อสลากออมสินพิเศษ 2 ปีซื้อ 13 ล้านบาทนะครับจะได้รับ 130,000 หน่วยนะครับโดยการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย 4 ตัวเลขละ 800 บาทนะครับจำนวน 13 หมายเลขด้วยกัน 800 คูณ 13 ก็ 14,000 บาท 14,000 บาท คูณ 24 นะครับ24 งวดก็ 249,600 บาทอันนี้การันตีขั้นต่ำนะครับได้แน่นอนนะ 100% นะครับ ครบกำหนดจะขายได้นะครับหน่วยละ101บาท25สตางค์คูณ 130,000 หน่วยเป็น 13,162,500 บาทนะครับถูกรางวัลทุกงวดงวดละ 14,000 บาทคูณ 24 งวดก็ 249,600 บาท 13,162,500 บาทบวก 249,600 บาทเป็น 13,412,100 บาทรับไปเลยนะครับแยกนะถูกอัตราดอกเบี้ย 162,500 บาทนะครับบวกกับดอกเบี้ย 249,600 บาทเป็น 412,100 บาทรับไปเลยนะครับถูกแน่นอน 100% การันตี ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้การซื้อสลากออมสินพิเศษนะครับ หรือสลากต่างๆเนี่ยข้อดีของตัวสลากก็คือ 1 เงินต้นไม่หายแถมได้อัตราดอกเบี้ย 3 นะครับได้ลุ้นรางวัลและมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะมีบางช่วงที่มีรางวัลที่เพิ่มขึ้นจากรางวัลเดิมนะอันนี้รางวัลใหญ่ 30 ล้านบาทนะครับในอนาคตมันจะมีเพิ่มขึ้นนะมีโอกาสถูกรางวัลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับลองดูนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ